อ่ะครับ คลิปนี้ก็สิพามาติดไดเสมอนะครับ ลงน้ำเจาะน้ำบาดาลไว้ สิทดสอบเบิ่งนะครับนะว่ามันจะเป็นจั่งใด เนี่ยครับ เสมอท่อ 1 นิ้ว ก็ราคาประมาณ 3,000 กว่า บ่แพงครับ นี่สิเอา สิมาใส่ท่อน้ำบาดาลเจาะไว้ อาจสิลองเบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใด อ่ะ พี่อยู่ไกลๆ พี่น้อง โอเค
จับมันได้อยู่บ่
เออ โอเค โอเค พี่น้อง ไปต่อท่อลงเสมอ แล้วสิเอา สิถ่ายเบิ่งให้จนแล้วนั่นล่ะ อันนี้สิมาต่อไอ้อันนั่น ท่อคือว่าตัวนี้ต้องใส่เป็นเกลียวนะครับเด้อ ใส่เป็นเกลียวเอา เนี่ย เกลียวนอกเกลียวในจั่งซี้ล่ะ ไอ้ เฮาก็ต่อเกลียวนอกเกลียวในเอา บัดเวลาเฮาอัน มันก็หลายคลิปหลายนั่นนะ หมู่เขาเจ้าเฮ็ดครับ แต่ละคลิปเขาเจ้าก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับเนาะ เฮาก็แล้วแต่เฮาความถนัดเฮ็ดได้ เฮาก็เบิ่งมา เฮาศึกษามา เฮาก็นำไปเลย นี่ อันนี้เฮาก็ซื้อข้อต่อนอก ข้อต่อใน มาใส่ เวลานั้นเฮาหมุนออก เวลาหมุนเข้า เวลามันห่างมา เฮาก็จะได้อันออกง่าย ก่อนสินั้นเฮาก็ ก่อนที่เฮาเอา งัดเข้าไปแน่นๆ นี่พี่น้อง ได้ละเส้นหนึ่ง ตอนนี้เส้นที่สอง แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้ครับ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปจนแล้ว เอา บัดนี้ก็สิมาต่อเสมอครับ นั่นก็ต่อไว้มันแห้งเรียบร้อยแล้ว ก็มีอุปกรณ์ ก็มีพวกผ้าเทปพันสายไฟกับไอ้พันเกลียวครับ แล้วก็เอาอันนี้พร้อมอันนี้ครับ แนวรัดสาย บัดนี้เสียก เสียกเขาก็คลึงไปเรียบร้อยแล้วครับ เสียก ตั้งแต่อุปกรณ์เสียก 50 เมตร เพื่อเฮาสิเอามาหยัง เพื่อเฮาสิมาผูกใส่นี่ครับ นี่ผูกใส่ไอ้หัวตัวนี้ไว้ หัวตัวนี้เพื่อบ่ให้มันหลุด แล้วบัดนี้เฮาต้องมีอุปกรณ์หยังแหน่ อุปกรณ์ก็ <coughs> คือตัวนี้เฮาก็เอา อันนี้เฮาเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ตัวนี้ เวลากับฝาครอบ ฝาครอบปากท่อ เวลาเฮาเอาท่อลง เฮาสิก่อไว้จั่งซี้บ่ ค้างไว้ เฮาก็สิจับไว้ ก็สมมุติเฮาสิบ่ได้หยัง เฮาก็จะค่อยหมุนลงไป หย่อนลงไปทีละเส้นทีละเส้น เนี่ยครับ อุปกรณ์ของมัน อ่ะบานนี้ก็สิพาเริ่มเฮ็ดครับบานนี้ อันนี้ก็เอาตัวนี้มาสอดก่อนพี่น้องเพราะมันมีหูเฮาสิ มัดขึ้นจังซี่ล่ะมัดให้มัน ให้ มันแน่นหนาถาวร มัดเกี่ยวไว้ เพื่อว่าเฮาบ่ให้มัน เวลามันหลุดมันซ้ำดูเฮาก็สิได้อัน ขึ้นมาเฮ็ดใหม่ดีๆเฮาก็จะได้ดึงมาง่าย โอ้ยกับไฟก็บ่มีพี่น้องแล้วคนบ่สูบยาก็ได้ ล้นก็คือเก่า นี่มัดเข้าดีพี่น้อง มัดเข้ามันแน่นๆได้ซั่นน่ะ ซื้อเสียกออกมาแน่นๆหนาๆเลยพี่น้อง เอาแน่นๆไปเลย โอ้ยบ่ขาบ่เนาะเนาะ เอาบ่ว่าจังซี่มันถึง อยู่ให้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยนายมีเอาไฟเด้อ เสร็จไปท่อหนึ่งแล้วพี่น้อง นำผู้เดียว บัดนี้ก็สิเอาลงย้อนลง ท่อพี่น้อง แล้วท่อหนึ่งละ บัดนี้สิย้อนลงบัดนี้สิเอาขึ้นทีละท่อ เอานำผู้เดียวเลยพี่น้องบัดนี้ ท่อที่สองพี่น้องเอาท่อสองลงบัด ท่อแรกลงไปแล้ว เอาใส่ท่อสอง แค่ตัวเดียวก็ได้ครับตัวนี้เพราะว่าคันเรามีตัวมือเครื่องมือทุนแรง ผู้เดียวเขาก็สามารถเฮ็ดได้ พันปั๊บเอาไว้ เขาก็มาหมุนเกี่ยวใส่แบบนั้น ก็หมุนเกี่ยวใส่ลงไป มันใส่ มันไปดิมันแน่น มันบ่มีครีม แล้วก็ใส่มือ เอาเข้าไปนั่น โอ้บ่มีคีมล็อกนะพี่น้องเนาะมันสิได้หมุน หมุนเข้าไปแน่นๆคีมล็อกมันจังสิได้ มันคีมล็อกเข้าไปแน่นๆมันบ่มีคีมมันยังเขาเจ้า ว่าสิจังได๋ยังว่าล่ะอ่ะติดตามตอนต่อไปครับ วันนี้ท่อที่หาได้พี่น้องเจ้าลงนะ ท่อที่หา
ของอีแม่อยู่บ้านถึงบ่มีผู้เอามาให้
บัดนี้ก็สิ เพียงใกล้เคียงมันก็สิหมุนลงนี่พี่น้อง ก็จะมาปล่อยผลนะบ่หมุน หมุนหมุนหมุนลงไป แล้วต้องมีเหล็กอยู่นี่แล้วมันสิเฮ็ดได้ สั่นบ่ได้ ตาย บัดนี้เฮาก็ เอาคีมล็อกให้นะ ล็อกข้อหมุนบัดนี้ จับทางนี้ไว้ หมุนให้มันสีตึงๆมือยังไงก็ได้ดอก โอเค อ่ะ บัดนี้ก็สิ เขียนสายไฟพี่น้องบัดนี้ เฮาก็ ขึ้นมาเฮาก็เขียนสายไฟใส่น้ำ เฮาก็เก็บสายไฟไปพร้อม เก็บสายไฟไปนำเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆใช่ไหม เพื่อมันเป็นความระเบียบเรียบร้อยเพื่อมันไปเกะกะบ่ ปึ๊บ แล้วปานนี้ เสียบนี่เฮาก็ เอาสายนี่มารัดบัด ถ้าไปไกลๆก็เลยนะ เอาสายนี่มารัด เอารัดตรงนี้ก็ได้พี่น้อง เพื่อว่าให้เป็นรัดเพื่อหยังเพื่อว่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ว่าเป็นเฮาก็ ตัดออก ตัด ปั๊บออกเพื่อมันบ่ไปเกะกะ เอาพอเอาถ่ายกันไป ตกลงสำเร็จพี่น้อง น้ำพุ่งออกแรงดีเห็นบ่ ลูกสาวกำลังเล่นอยู่ น้ำใสงามพี่น้อง สุดยอด น้ำเย็นยังวะ โอเค เบิ่งว่ามัน น้ำมันสิออกหลายปานใดนะสิลองดูดเบิ่งจัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งสิว่ามันสิน้ำมันสิหมดบ่ สิลองเบิ่งประมาณจัก 20 นาทีเด้อ มันสิว่าจั่งใด ออกพุ่งดีบ่น้ำ เอาลงไป เขาเจ้าขุดให้อยู่ 33 เมตร แต่เอาลงไปแค่ 30 เมตร เอาลงไปแค่ 30 เมตรพอ บ่ไปหลาย เพราะมันจะเป็นในน้ำ มันสิฮอดชั้นใด มันส่งอ่อนลงอ่อนลงถ้าน้ำก็ได้ จั่งใด นี่หนูไปยับก้อนนั่นนะมันจะลูก เออ ยับก้อนน่ะมาใส่ไว้ เออ สั่นละ นะ สั่นละ จั่งใดได้น้ำ แต่น้ำรู้สึกว่าได้โอเคอยู่ครับ ซื้อมา 3,000 กว่าบาท ท่อออก 1 นิ้ว ที่แรกว่าจะ 2 นิ้ว แล้วมันใหญ่พอเลยเอา 1 นิ้วพอ รู้สึกว่าโอเคอยู่ ได้ก็ได้ เอาลงไปเจ็ดท่อ กับอีกเครื่อง ท่อที่แปดเครื่องหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังแค่นี้ครับ เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ มันก็ถือว่าโอเคอยู่ ฮะ น้ำเปลี่ยนสี เอาน้ำก็จะเปลี่ยนสี เอาน้ำเริ่มเปลี่ยนสี คุณว่ามันจะเป็นได้พี่น้อง น้ำมันจะเป็นในน้ำก็ได้ มันจะเปลี่ยนสีออกมาสิ เป็นสีขี้ตมเลยพุ่น น้ำเปลี่ยนสีออกแล้วพี่น้อง เบิ่งมันสิ เบิ่งเปลี่ยนสีมันสิเป็นจั่งใด หาออกลงคลองพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวมันสินั่น ความ อ่ะ จังเบิ่งต่อไปพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าบ่พอทัน พอ 3 นาทีมันก็บก มันออกบ่ทันนะพี่น้อง เบิ่งอันบกล่ะ เห็นบ่ หมดล่ะ เอ๊ะ มันเป็นจั่งใดจั่งว่านี่ล่ะ น้ำมันออกบ่ทันบ่ ต้อง บ่พอฮอดได้ 3 นาที น้ำมันหมด ปานนี้เขาก็ต้องรอประมาณจัก 5 นาที 10 นาทีจั่งเปิดใหม่นี่แหม โอ้ มันก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าก็โทรแจ้งเขาเจ้ามาแล้วว่าให้เขาเจ้ามาเบิ่งให้